สวัสดีครับพี่เพ่วันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาข้าวสามสายพันธุ์นะครับ อันนี้เป็นแปลงที่ต้อมได้ดำทำดำก้านะครับ แล้วก็น้ำมันแห้งก็เลยปล่อยแห้งยาวเลยยังไม่เติมนะครับ นี่ครับที่ต้อมดำก้านะ ข้างๆเนี่ย เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแอ่งใช่ไหมแล้วหอยกินนะครับ ก็ปล่อยให้แห้งแล้วก็หลังจากที่ฉีดยาไปเมื่อเช้านะครับอ่าข้าวก็ จะเริ่มตั้งตัวดีหน่อยนะครับ เพราะว่าการที่ว่าต้อมจะทำเปียกสลับแห้งเนี่ยต้อมจะทำประมาณนี้ข้าวอายุน้อยนะครับถ้าข้าวหนึ่งร้อยวันอย่างเงี้ยต้อมก็จะอ่าไม่ทำช่วงประมาณยี่สิบวันขึ้นไปก็จะทำช่วงสามสิบวันนะครับก็ต้องดูที่สภาพข้าวด้วยนะครับแต่ของต้อมอ่ะที่จะปล่อยให้แห้งไปเลยเพราะว่าอ่ามีตะไคร่น้ำนะครับตะไคร่น้ำเยอะนะครับต้อมก็เลยปล่อยอ่าให้เขาแห้งแล้วไม่เติมเลย นะครับแต่ถ้าเราใส่ปุ๋ยอ่ะเราอย่าเพิ่งไปปล่อยน้ำทิ้งนะเป็นไปได้เนี่ยให้เขาแห้งไปเอง นะครับให้เขาแห้งไปเองเลยเพราะว่าถ้าเราปล่อยน้ำทิ้งเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยพวกปุ๋ยอ่ะที่อยู่ในทุ่งนาเราอ่ะมันก็จะไหลไปหมด แต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆอย่างเช่นอ่าเราหว่านปุ๋ยไปแล้วประมาณสักห้าถึงหกวันหรืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยแล้วฝนตกหนักน้ำท่วมอันเนี้ยอ่าโอเคเราระบายได้นะครับแต่ถ้าอ่าเป็นในแปลงนาเราเนี่ยฝนไม่ตกนะครับ อ่าฝนไม่ตกแต่ว่าเราอยากจะทำเปียกสลับแห้งแนะนำนะครับใส่ปุ๋ยในช่วง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันรอบที่สองอ่ะอ่าแล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งไปเลยยาวไปเลยจนถึงประมาณ สี่สิบ สี่สิบห้า วันเราค่อยมาเติมน้ำใหม่ อันนั้นก็ทำได้นะครับวันนี้ลมแรงมากเลยตอนเย็นนะครับดูฟ้าอากาศเห็นไหม เนี่ยยังไงก็เดี๋ยวเราก็ตกนะครับแต่ต้อมไม่ได้กลัวข้าวขาดน้ำหรอกอ่าจุดประสงค์ก็คือต้อมอยากให้ต้นข้าวเขาแข็งแรง นะครับอันนี้ต้อมกระดำเพราะว่าเอาไปซ่อมนี่แหละนี่แหละเอามาซ่อมข้างๆนี่แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่แหละเอาตรงนี้มาซ่อม คือจุดประสงค์ของต้อมคือต้อมจะทำยังไงก็ได้นะครับให้ต้นข้าวแข็งแรงแล้วการแตกกอเดินกอได้ดีก็คือหนึ่งก็คือดูระดับน้ำเรื่องการใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วระดับน้ำแล้วก็ฉีดยาแต่น้ำน้อยหรือน้ำแห้งเลยแบบเนี้ย ค่อนข้างที่จะดีหนึ่งอย่างเรื่องของการฉีดยาเขาจะฉีดทั่วดีนะครับถึงล่างเลยถึงดินเลยพวกแมลงที่เขาซุกซ่อนอยู่เนี่ยมันโดนไงก็ตายตายหมดครับแต่ถ้านาเยอะๆถ้าไล่น้ำไม่ได้ห้ามทำแบบต้อมนะห้ามปล่อยให้แห้งอย่างนี้นะครับเพราะว่าถ้าปล่อยแห้งเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องหญ้า แต่ตอนนี้เรื่องหญ้าที่ต้อมมองนะครับ อ่าหญ้าไม่มีเพราะว่าขี้ตะไคร่เยอะและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าต้อมอ่ะคุมเลนแล้วอัดน้ำตั้งแต่หกวัน นะครับยาวมาเลยจนถึงยี่สิบวันน่ะ หญ้าขึ้นไม่ทันแล้วนะครับหญ้าขึ้นไม่ทันแล้วนะครับต้อมก็ มามองดูรอบๆรวมๆเนาะอันใหญ่เนาะนี่คือเป็นแปลงใหญ่เริ่มเขียวขึ้นมาหลังจากที่ต้อมใส่ปุ๋ยเมื่อวันที่สิบเจ็ดนะครับก็เขียวขึ้นมาเลยนะครับอ่านี่ดูอย่างนี้นะครับเห็นไหม อันนี้เขายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเห็นไหมครับ อันนี้ใส่ปุ๋ยอันนี้เปรียบเทียบเลยให้เห็นเลยนะครับนี่เห็นไหมต่างกันเลย ของต้อมใส่ปุ๋ยอันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยยาเขาก็ยังไม่ได้ฉีดแต่เขาว่าหว่านข้าวพร้อมเดียวกับต้อม นะครับหว่านพร้อมวันเดียวกันเลย นะครับแต่การทำเปียกสลับแห้งของต้อมเนี่ยในเซตเนี้ยต้อมจะทำเร็วนิดนึงเพราะว่าต้อมมองต้นข้าวเราเขาสูงนะครับเราก็อยากจะให้เขาแต่งกอแตกกอดีๆก็เลยปล่อยให้น้ำแห้งนะครับแต่ต้องดูด้วยนะไม่ใช่ว่าเห็นต้อมทำอ่าน้ำปล่อยน้ำแห้งแล้วเนี่ยพี่ๆน้องๆทำตามต้องดูหญ้าด้วยนะครับมีหญ้าไหมแล้วไล่น้ำลำบากหรือเปล่าเดี๋ยวจะมีปัญหาที่หลังหญ้าเยอะครับอะไรเงี้ยหนูลงกัดอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้นะครับเราต้องดูแปลงนาเราด้วยถ้าข้าวเราแข็งแรงโอเคเราปล่อยได้ ถ้ายิ่งมีน้ำเยอะต้องบอกว่าเลยต้นมันจะเลี้ยวนะครับแต่ถ้าน้ำใส่ยากก็ยังไม่แนะนำให้ทำแบบต้อมนะให้เติมน้ำไปเลย นะครับแต่ของต้อมมาอ่าต้อมมองแล้วว่าข้าวค่อนข้างที่จะอ่าแข็งแรงนะครับข้าวแข็งแรงก็เลยปล่อยหลังจากเมื่อเช้าต้อมฉีดยาก็ฉีดยาเงี้ยแห้งๆอย่างนี้แหละเปียกๆชุบแฉะอย่างเงี้ย แล้วยาเขาโดนดีอ่าเนี้ยต้อมชอบนะครับแต่ถ้าใส่น้ำเยอะๆแบบนี้นะครับข้างเคียงแล้วฉีดยามันได้ไหมก็ได้นะครับไม่มีปัญหาฉีดได้นะครับแต่หว่านปุ๋ยถ้าน้ำเยอะขนาดนี้ไม่ค่อยดีครับ นี่ครับข้างเคียงหอยกินเหมือนกันเหมือนต้อมแหละแต่ต้อมดำอยู่ นะครับซ่อมไปแล้วนะครับแล้วก็ข้าวไม่ค่อยงอกเหมือนกันเห็นไหมของเขาเหลืองหมดเลย นี่ไงเปรียบเทียบดีครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยของต้อมใส่ปุ๋ยของลุงตีแล้วนะครับแล้วฉีดยาวันนี้วันแรกนี่ครับมาดูได้เลยก็วันนี้ขอจบคลิปเท่านี้เนาะตอนเย็นจะมาทำคลิปหน่อยเพราะว่าลมมันแรงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะส่วนพี่น้องๆท่านไหนนะครับสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนนะครับเร่งรากแตกกอใบเขียวใบตั้งเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยเคมีธาตุรองที่ต้องใช้นะครับติดต่อสอบถามนะครับลุงตี๋ตะวันแดงหรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับสอบถามได้เลยนะครับลุงตี๋ตะวันแดงนะครับกับคู่หูเกษตรนะครับหรือจะโทรหาลุงก็ได้นะครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หกลุงตี๋ตะวันแดงครับ